Bernard Arnault เป็นผู้นำแห่งวงการสินค้าแบรนด์หรูและปัจจุบันเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ โดยตัวเขาเป็นทั้งประธานและ ซี อี โอ ของอาณาจักร LVMH นะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรแบรนด์หรูที่ครอบครองแบรนด์แฟชั่นชั้นนำอย่าง Louis Vuitton Christian Dior Moët Hennessy นะครับ แล้วตัวอาโนเองได้เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เมืองรูเบย์ประเทศฝรั่งเศส โดย โดยเขาได้เติบโตในครอบครัวที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านก่อสร้าง โดยได้จบการศึกษาด้านวิศวกรรมจากมหาวิทยาลัย เออร์กอลโพลิเทคนิคนะครับ และได้เริ่มทำงานในบริษัทในครอบครัวก่อน แต่เขากลับมีวิสัยทัศน์กว้างขวางนะครับ มองเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมแฟชั่นที่หรูหรา จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตัวอาโนได้ใช้เงินทุนจากธุรกิจก่อสร้างของครอบครัว แล้วก็ขอสินเชื่อจากธนาคารในฝรั่งเศส เพื่อเข้าซื้อบริษัทที่กำลังประสบปัญหาอย่างบริษัทบุ๊กซักแองแฟร์ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์หรูอย่าง Christian Dior นะครับ ซึ่งขณะนั้น Dior เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเรียกว่าอยู่ในช่วงตกต่ำ แต่เขาก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าไปฟื้นฟูแบรนด์นี้โดย ตัวเขาได้ไปปรับโครงสร้างของบริษัทแล้วก็ขายส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องเพื่อโฟกัสที่ธุรกิจของ Dior อาโนได้ขยายตัวโดย เรียกว่าทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยการซื้อแบรนด์หรูอื่นๆเข้ามาเพิ่มอีก โดยเขาได้กล่าวคำไว้ว่าสินค้าแบรนด์หรูเป็นเพียงพื้นที่เดียวที่สามารถสร้างผลกำไรแบบหรูหราได้ ซึ่งส่วนนี้สะท้อนถึงกลยุทธ์ที่เน้นการสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะและธุรกิจเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับข้อคิดของเรื่องนี้ก็คือ อย่างแรก หนึ่ง การเห็นโอกาสในวิกฤต โดยตอนที่เขาเข้าซื้อ Dior ในช่วงที่บริษัทกำลังตกต่ำ และทำให้แบรนด์กลับมาชื่อเสียงอีกครั้ง อย่างที่สองคือเรื่องของการสร้างคุณค่าครับ ตัวอาโนเองไม่ลดราคาสินค้าเพื่อเข้าถึงตลาดทั่วไป แต่เน้นเรื่องของการสร้างความพิเศษแล้วก็มองถึงคุณภาพเป็นหลัก อย่างที่สามคือการลงทุนในระยะยาว การเติบโตของเครือ LVMH นั้นเกิดจากการสร้างมูลค่าในแบรนด์หรูและก็รักษาความเป็นเอกลักษณ์ให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เหล่านี้ทำให้อาโนกลายเป็นผู้นำในวงการสินค้าแบรนด์หรูแล้วก็เป็นแบบอย่างให้ผู้ประกอบการทั่วโลกได้จับตามองครับ